อ่ะสวัสดีครับอยู่ Mobile Legends นะครับอยู่กับกิจกรรมนะครับจากเพจ Codashop อีกแล้วนะครับมีกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆนะครับนะฮะเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมของอ่าคนที่อัจฉริยะนะครับก็ลุ้นรับรางวัลนะครับรวมมูลค่านะครับหกแสนกีบนะฮะจาก Codashop นะครับใครที่นะฮะแบบ ชอบนะครับแล้วก็ชอบร่วมกิจกรรมเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมจาก Codashop ได้เลยนะครับนะกิจกรรมดีๆมีอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับสำหรับ Codashop นะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมแล้วเข้าไปเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามนะครับเพจ Codashop ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราก็ไปเล่นเกมกันดีกว่าครับ นี่ซื้อสีส้มมาแล้วนะซื้อสีส้มมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ลงคิดว่าปล่อยสีนี้แหละเท่แล้ว <laughs> ไม่ได้เท่หรอกแบบเออรู้สึกว่าสีนี้แหละโอเคสุดแล้วมั้งจะทำสีเทาก็เดี๋ยวเทาก็ไม่สวยอีก แต่ถ้ากัดอีกทีนึงนี่แทบจะขาวหมดหัวแล้วนะ นี่ดำมันก็เริ่มขึ้นอีกแล้วเนี่ยเนี่ยสีดำมันก็เริ่มขึ้นแล้วจริงๆจะทำสีส้มต้อนรับไอ้นี่แล้วเนี่ยอะไรวะ ทำสีส้มต้อนรับ Top Can Summer เออมันต้องร้อนแรงดังไฟดังดังไฟเยอร์ เอสเมอร์กับทามัสยืนใครชนะทามัสครับทามัสทามัสชนะ เอสเมอร์เล่นกับทามัสเล่นยากอยู่ครับเป็นที่คนด้วยนะครับ และคนดูก็หายไปประมาณแปดสิบแปดล้านคน สีเทานี่ดีเลยสีนี้ไม่ไหวสีเทาดีเลย เอ้ยสีเทาอ่ะสวยแต่แบบ ก็แบบมัน มันอยู่ได้แป๊บเดียวเองอ่ะ สีเทามันไม่ค่อยอยู่ไงแต่ถ้าสีเนี้ยมันอยู่ได้ยาวเลยนะจนกว่าผมดำจะขึ้นอ่ะเพราะว่ามันเป็นสีที่มันไม่ได้ย้อมไงมันเป็นสีที่กัดมาแล้วเป็นสีนี้ มันก็เลยอยู่ได้ยาวเนี่ยจนกว่าสีดำมันจะเริ่มขึ้นเห็นป่ะสีดำมันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยข้างในดำมันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย เออเนี่ยเห็นป่ะ
Equipo está bloqueando un héroe.
ดำมันเริ่มขึ้นแล้วนี่ไงเห็นป่ะ มันก็จะเริ่มหม่นหม่นแล้ว สีเทาก็มีแต่แบบไม่ได้นี่
El gusto es mío.
แต่ว่าชอบสีนี้อยู่เหมือนกันนะมันก็หย่อยหย่อย หย่อยหย่อยหยิกหยิกดีดูดิ มันก็ขาวขาวเหลืองเหลืองหย่อยหย่อยอะไรของมันเนี่ย อิสอาไกสบุกเบอาไก
Tu equipo está bloqueando un héroe.
พี่คนผิวขาวไงสีนี้เลยออกเลอะเทอะแต่พอสีเทานี่เข้าเลย พี่ไม่ขาวนะเว้ย พี่ไม่ได้ขาวขนาดนั้นนะเว้ยพี่มาขาวตรงไหนวะเออถ้าถ้ามือตรงเนี้ยขาวอยู่ดูข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้ขาวนะเว้ย แบบไม่ได้ขาวขนาดแบบไม่ได้ขาวอ่ะเออแต่ว่าถ้าแบบว่าทำสีอ่อนอ่ะมันก็จะทำให้หน้าขาวแต่เนี่ยมันหนวดแม่งเยอะช่วงเนี้ย หาที่โกนหนวดไม่ได้จิ๋วขโมยไปเล่นหมดแล้ว เออหย่อยๆเหมือนฝอยทองดีฮะ คุณนายคุณนายจะสั่งชาบูไหมเนี่ยจะได้สั่งให้คุณนาย
Por favor, selecciona un héroe.
สวัสดีคนด้วยนะครับสวัสดีครับ ทามัสเล่น อี พี เป็นรองแค่เดียลอด ใช่ครับเป็นรองแค่เดียลอดตัวส้นตีนอะไรก็เป็นรองเดียลอดหมดอ่ะ <laughs> จริงๆกูพูดจากใจเลยตัวส้นตีนอะไรก็เป็นรองเดียลอดทั้งนั้นอ่ะ เดียลอดแม่งโกงชิบหายอ่ะ
El tiempo y la marea no esperan a ningún hombre ni a ninguna niña.
จริง ตัวอะไรนะ
El enemigo está seleccionando.
เมื่อกี้มันข้อความมันหายอ่ะข้อความมันหายอ่ะ
¿Dónde está mi objetivo? Tu equipo está seleccionando.
Que el mundo cobre vida. Los pétalos se despliegan, el perfume se difunde y aquí finalmente me levanto y florezco.
El enemigo está seleccionando. Tu equipo está seleccionando.
แป๊บหนึ่งนะ ประกาศจากทีมงาน สวัสดีคนด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะ อ้าวเมื่อกี้พี่โหลดมาแล้วไปไหนวะ พี่โหลดมาแล้วนะที่เขาส่งให้นะ แล้วมันไปไหนวะ โหลดมาแล้วแล้วแม่งก็ไม่อยู่ดาวน์โหลดพวกไปอยู่ไหนวะเนี่ยแสดงโฟลเดอร์ เอาไม่อยู่จริงด้วยแสดงโฟลเดอร์ ไหนอะ นี่อ๋อ ไปปู ทบแคนโคดิฟาย เดี๋ยวค่อยโพสต์อีกทีครับ พี่ลองดูย้อนหลังคลิปที่พี่ stream ดิว่าขาวไหม หรอไม่รู้อ่ะ คือพี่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 มองว่าเพราะว่าแบบไอเนี่ยเพราะว่าด้วยหนึ่งด้วยด้วยด้วยกล้องด้วยมั้งแล้วมันก็เลยดูขาวแต่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนขาวขนาดนั้นเว้ย พี่ไม่ได้เป็นคนขาวขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าไม่รู้เลยผิวสีไม่ได้เป็นคนผิวขาวอ่ะ
Bienvenido a Mobile Legends. Cinco segundos hasta que el enemigo llegue a Al campo de batalla, aplástalos. Todas las tropas desplegadas.
แต่ว่าสีเทาอ่ะสวยจริงยอมว่าสีเทาสวยแต่มันเหมือนมันต้องทำบ่อยอ่ะ เหมือนแบบว่ามันอยู่ได้ประมาณสิบวันแล้วมันก็ อุ้ย โดนกดแน่เลยว่ะอยู่แม่งมีฟังโก้เนี่ย โอ้ ไม่นะสาวน้อยโอ้แม่งไม่ได้เวลด้วยโอ้โหแม่ง อูน่ากลัวชิบหายเลยว่ะแม่งเจ๊งแน่เลยว่ะ แบบยืนยืนเดี่ยวแล้วเจอสองแม่งโคตรเล่นยากเลยอ่ะ
Primera sangre. Un aliado ha sido asesinado.
เออยืนหนึ่งแล้วเดินโดนสองแม่งโคตรเล่นยากเลยนักยิงอ่ะพี่เพิ่งรู้เนี่ยแม่งแบบว่าโดนประกบเลนแม่งต้องมีคนมาประคองเลยอ่ะ แม่งโดนกดฟรีตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ โอ้โคตรกดเลยนะ อ๋อ อันนี้อันนี้พอเข้าใจอยู่ว่าสีเทาช่วงนี้เขาฮิตกันด้วยนะ แม่งเป็นสีฮิตเลยนะสีเทาอ่ะแล้วแบบว่า มันก็มันก็ชอบแหละไม่ใช่ว่าไม่ชอบแหละแต่แบบ โอ้แม่งโคตรกดดันเลยว่ะ
Un enemigo ha sido asesinado.
โอ้โคตรกดดันเลย ดีไม่บอกว่าพี่ดูไม่เหมือนคนเลยค่ะ
Un aliado ha sido asesinado. Un enemigo ha sido asesinado.
โอ้แตกเลยค่ะ
Sido asesinado.
พี่ใช้ emblem อะไร emblem นักยิงครับ patch นี้มันไม่ค่อยว้าวเลยว่ะเบทิกมันก็ยังเล่นได้อยู่นะแต่แบบว่านี่แม่งโดนกดด้วยแม่งมาสองสามตัวเลยต้อนรับเลยกูนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย
Todo lo que quieras.
มึงดูดิแม่ง
Un enemigo ha sido asesinado.
อ๋อกูรู้แล้วใครกูรู้แล้วใครเกมเมอร์ เอ็กซ์ แอล ไอไอยา ยามึงพาพวกมาลุมกูเลนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนกูจะไล่ฆ่าแม่งให้หมดเลย ไอ้พวกนี้แม่งก้าวร้าว ไปไหนไปไหนไปไหนแม่งไม่แตกอีก กูว่าแล้วทำไมแม่งเทมาเลนกูหมดเลยกูไม่ได้ดูชื่อ
Un aliado ha sido asesinado.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว late game ก่อนกูจะไล่ยิงแม่งให้ไส้แตกให้หมดเลย กูฟาร์มแป๊บหนึ่ง
Ha sido asesinado.
เราต้องตั้งใจเล่นแบบสุดขีด พี่ก็ว่าทำไมเลนพี่แม่งคึกคืนจังไอ้ห่าวิ่งกันมาสามสี่ตัว กูฟาร์มก่อนกูฟาร์มก่อน หนูก็ผิวสีแบบนี้เลยหาสีผมเข้ากันยากอยู่ สีชมพูไงเดี๋ยวเดี๋ยวทำสีชมพูเลยจบจบไป เฮ้ยมันไปอยู่ตรงกลางเพียบเลยว่ะ เราต้องรีบฟาร์มแล้วเราต้องเร่งฟาร์ม
Sido asesinado.
เราต้องเร่งฟาร์มเว้ย
Asesinato. Ha sido asesinado doble.
นี่ไง โหแม่งเสียเปรียบว่ะโบดี้แม่งเกิดแล้วอ่ะโบดี้มันเกิดอ่ะต้นเกมอ่ะเรายังไม่มีของอ่ะ สู้ damage โบดี้ไม่ได้อ่ะ รอดับเขียวก่อนรอดับเขียวก่อน รอดับเขียวก่อนเฮ้ยไรเกาะเต่ามาเว้ย
Asesinado a la
เราต้อง play safe แล้วเกมนี้ ไม่ครับเอ็มเอ็มนักยิงโกงกว่าครับ patch เนี้ย แต่ว่ามันโดนกดเลนครับแล้วนักยิงพี่แม่งไปเลนอื่นแล้วเนี่ย
Sido asesinado.
มันโดนกดต้นเกมครับโบดี้มันกดพี่ต้นเกมแล้ว item เขาเยอะกว่าเว้ย item เขาเยอะกว่าเว้ยแล้วแบบ แล้วแบบไอไอ support กูก็เสือกหนีขึ้นไปช่วยกลางแล้วแล้วคือกูก็โดนโบดี้กดยาวเลย คือต้นเกมโบดี้เขากดได้กดได้กด kill พี่มาได้แล้วกดเกมได้เพราะว่าฟังโก้เขามาเลี้ยงต้นเกมไง แล้วแม่งออกเลนยากชิบหายอ่ะ
Un aliado ha sido asesinado. Asesinato doble. Un enemigo ha sido asesinado. Ha sido asesinado. Un enemigo ha sido asesinado. Tu equipo destruyó una torre.
ไปแล้ว สู้โบดี้ยากครับสู้โบดี้ยากมากเลยอะถ้าแบบว่ายืนเลนชนเลนนะ
Un aliado ha sido asesinado. Racha de asesinatos. Casi un dios.
ทิ้งทิ้งไว้ให้เขาหน่อย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ให้บัฟเขา <laughs> เราไม่อยากเป็นคนใจร้าย ทิ้งไว้ให้ตัวหนึ่ง เออเราทิ้งไว้ให้ตัวหนึ่งเป็นแบบว่าของที่ระลึก
Un aliado ha sido asesinado. ¡Legendario! Un aliado ha sido asesinado. Un aliado ha asesinado a la tortuga. ¡Mega asesinato!
ทำไมทีมพี่แม่งแบบบวกบวกบวกกันเยอะเยอะนะนะ เกมเมอร์ เอ็ก แอล อะไรเกมเมอร์ เอ็ก แอล อะไรยิงไส้แตกนะเว้ยกูบอกให้
¡Legendario! Asesinato doble. Tu equipo destruyó una torre. Un aliado ha sido asesinado.
มันต้องมีสักคนเดี๋ยววะเดินมากันป้อมเนี่ย ไม่มีจริงเหรอวะ
¡Legendario!
กูยิงป้อมฟรี
Finalizado. Has destruido una torre. Tu equipo destruyó una torre.
ยิงป้อมฟรีเลยนะไม่มีใครมากันอ่ะ ปล่อยกูเกิดเฉย
Nuestra torre ha sido destruida. Un enemigo ha sido asesinado. Un enemigo ha sido asesinado.
โอ้โหลัวอี้เต็มหน้าเลย
Sido asesinado.
ไม่น่าห้าว
Finalizado. Mi último.
แม่งโดดเข้าไปโดนลัวอี้เต็มหน้าเลยสวัสดีคนด้วยนะครับ มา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  ก็ไม่น่าห้าวอ่ะ อะไรวะ โหหนูเพิ่งทำสีชมพูเนี่ยหนู
¡Ataquen!
ถ้าหนู
Un aliado ha sido asesinado.
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ อะไรวะทำสีชมพูเข้าทำงานไม่ได้ได้ไง
Un enemigo ha sido asesinado.
เราต้องเป็นจอมโจรเว้ยเดี๋ยวมันจะมีคนมาตีบัฟเว้ยเฮ้ยแม่งไม่มีว่ะ
Un aliado ha sido asesinado. Un enemigo ha sido asesinado.
หลอยบ้านเว้ยหลอยบ้านเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงดูอะไรนี่ดิมึงดูอะไรนี่ดิ
Aliado ha sido asesinado.
มึงดู มึงดูบ้านมันดิ อะไรดาตามาดิเข้ามาดิ
Un enemigo.
จอมโจรเว้ยกูเป็นโจรหลอยบ้านเว้ย กูบอกแล้วกูจะยิงเกมเมอร์เอล จะยิงมันให้ตาย สวัสดีคนด้วยนะ
Un enemigo ha sido asesinado. Ha sido asesinado. Racha enemiga. Un enemigo ha sido asesinado. Asesinato doble enemigo.
เขามัวแต่วิ่งไล่กันไงเราก็ เราก็สายนี่อยู่แล้วสวัสดีคนด้วยนะครับสวัสดีครับ คุณมาสเตอร์ปุ้น
¡Ataquen!
เขาไม่ตีหรอกหลอดอะบ้านเขาแหกไปแล้ว
Un Un aliado ha asesinado al Lord. Has asesinado a un enemigo. Ha sido asesinado. Enemigo invencible.
อะไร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 ตกใจเว้ยกู
Tu equipo destruyó una torre.
ตกใจแล้วปืนกูลั่นนะเว้ย
Ha sido asesinado. Asesinato doble enemigo.
กูตกใจแล้วปืนกูลั่นเว้ย
Has destruido una torre.
อุ้ยชี้โคตรแรงเลย
Retirada.
กูไปแล้วกูจะตาย
Equipo destruyó una torre.
ยี่โคตรแรงเลยอะ
Déjame mostrarte cómo burlar a esos viejos fósiles.
ไม่มันเห็นเครื่องหมายตกใจไงแล้วยิงสวนไป บัฟฉัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเจ็บมีคนเจ็บมีคนเจ็บ มีคนเจ็บอุ้ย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 มีคนเจ็บมีคนเจ็บ มีคนเจ็บโอ้ย มีคนเจ็บ
Enemigo imparable.
มีคนเจ็บ
Enemigo ha sido asesinado.
มีคนเจ็บ
Ha sido asesinado.
มีคนเจ็บอะไร
Doble.
อะไรเกมเมอร์ เอ็กซ์ แอล อุ้ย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 อย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวตาย เมงโดนอาร์มอน skill มาเต็มหน้าเลย
Racha enemiga.
เฮ้ยอย่าไปยอมมันเว้ยเราต้องดักมันอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวมันมาเอา buff เชื่อพี่พี่เรียนมาไอ้น้อง นี่เนี่ย
Finalizar.
นัดเดียวแตก
Asesinatos.
นัดเดียวแตกอย่าอย่า อัลมอนไม่ได้โดน ulti ด้วยด้วยโดนแบบแค่แบบไอ้นี่แหละโดนแบบ แค่ skill หนึ่งธรรมดาแม่งยังตายเลยอัลมอน
Un aliado ha asesinado al Lord.
นี่ไงนี่ไง แข็งเหรอฟังโก้ แข็งเหรอแข็งเหรอ
Asesinato.
แข็งเหรอ แข็งเหรอ แข็งเหรอ
Asesinato doble. Un aliado ha sido asesinado.
แข็งเหรอแข็งเหรอ
Asesinato triple.
แข็งคืนนะแข็งคืนเหรอแข็งคืนเหรอโอ้แม่งได้สี่แล้วไอ้เหี้ยหน้าตาคนกูตาย
De asesinatos.
แม่งเกือบได้ค่าห้าเมื่อกี้
Aniquilados.
แม่งอีดาตาอีหาลาก อีหาลากนาตาเลีย แม่งอุตส่าห์อุตส่าห์ลงทุนฟิกเข้าไปยิงแม่งอุตส่าห์ได้มาสี่ตัวแล้วแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้หาตัวไม่เจอด้วยแม่งมากระโดดข่วนช็อตสุดท้ายเจ๊งเลย ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ